นะครับผม
น้ำแจ่วน้ำจิ้ม
สามรสจากมักซ์โอเคเนาะ
มาจาก
แล้วอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้ที่เก็บมาข้างทางมันนะครับกระถินนะครับผม
กระถินริมรั้ว
อ้าวซวย
ถ้าเจ้าจะกินกับซ้ำก็ได้
ค่อยๆกินไปเขารีบเกินไปนะเมื่อกี้
หอยนางรมมันหิวไง
นึก
เขาไม่ได้พอไงเขาตื่นเต้น
ว่าจะมากิน
ตำแครอทที่อิตาลีกับกระถิน แซ่บๆนำกันเด้อ FC เอ้ย
นี่ค่ะ
จะซีฟู้ด
Let's go.
ไทยวิดีโอสด
ราดเลยไหม
จ้า
ซีฟู้ดราดเลยไหม
เอาเลย
ราดเลยก็ได้
ชิมมันก่อนนะมันบูดก่อน
เอาเลย
ชิมแล้วได้อยู่
ตำแครอทที่อิตาลีกับกระถินริมรั้ว แซ่บๆนำกันเด้อ FC เอ้ย ขาดไม่ได้